สวัสดีครับ ทุกคน ทุกท่านที่กำลังติดตามคลิปของอนันต์ ออนทัวร์ครับ วันนี้เดินทางมา AD Farm พิกัดครับ บ้านหนองกลับ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สำหรับ AD Farm ครับพี่น้องว่าจะเป็นวัวพ่อพันธุ์วัวแม่พันธุ์ครับ คัดมาให้พี่น้องแดงๆ ราคาพอซื้อพอฟังครับ ครับ AD Farm การรับประกันของ AD Farm ครับ 1 เดือนเต็ม ทุกแผลด้วยครับเด้อถ้าซื้อจาก AD Farm รับประกัน 1 เดือนเต็มทุกกรณี ครับ รับประกันที่ 2 ครับ บ่ต้องมีมัดจำครับ เฉพาะภาคอีสานนะครับเนาะ ภาคอีสานไม่มีมัดจำ ราคาทุกตัวต่อรองได้ หลังจากต่อรองได้แล้วครับ ส่งให้ฟรี ครับภาคอีสานส่งให้ฟรีไม่มีมัดจำด้วยครับเด้อภาคอีสานแต่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับบ่ต้องน้อยใจด้วยครับเด้อ ก็มีติดมัดจำติดไปน่วมแน่นิดหน่อยนะครับเนาะก็โทรมาคุย ส่งให้ได้ทุกภาคครับออเดอร์ก็รับด้วยครับเด้อพี่น้องที่สั่งออเดอร์บ่ว่าจะเป็นงัวพ่อพันธุ์หรืองัวแม่ลูกหรืองัว แม่สาวครับ แต่เรียกว่าไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอาเอดีฟาร์มครับ คัดมาให้พี่น้องพิเศษทุกคลิปครับ สิพาเลยเมืองราคาครับบัตร ราคาสีดีสีงามซ้ำใดครับ คลิปนี้สิมีโตถึกอกถึกใจ บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปไล่เบิ่งราคาพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่แดงๆงามๆครับ
ครับมีแต่แดงๆครับ แต่ว่าฝนตก
หลังจากฝนตกมาพี่น้องหลังสีดำๆจังน้อยเด้อครับเด้อ
ครับ
<laughs> ว่าหันกำลังถ่ายทำกับฝนตกจากๆมาเลยคันจุดใบ
ครับ
ท่ามกลางบรรยากาศครึมๆนะครับเอาเอดีฟาร์มครับมาพอกันคือเก่า
ครับ
อยากได้งัวอยู่น้ำเฮานี่โทรมาเบอร์ใดครับ
เบอร์ 0612281695 ครับผม
ลงไลน์แอด
ID ไลน์เบอร์นี้เลย
แล้วก็เฟซ
เฟซกับแอดธวัชชัยครับผม
พี่น้องช่องทางการติดต่อเนาะ
ครับ
บัดนี้ครับรับประกัน1 เดือน ภาคอีสานบ่ต้องมีมัดจำด้วยครับเด้อ
ครับ
ต่อรองได้ทุกตัวแล้วบ่มีมัดจำ บัดนี้ภาคอื่นมีมัดจำบ่ครับ
มีครับผม
ภาคอื่นมีมัดจำนะครับเนาะ
กรุงเทพหมู่กรุงเทพหมู่สระแก้วปราจีนมันยังเนี่ยต้องมัดจำนะครับค่ารถ
มัดจำมัดจำเพราะว่า นอกจากภาคอีสานบ่มัดจำเนาะ
แม่นครับ
โทรมาเลยครับอยากได้เบอร์ใดเริ่มจากเบอร์แรกครับเบอร์หนึ่งครับ
ครับ
เป็นงัวแม่ม่านบ่ครับนี่
ตัวนี้เป็นแม่สาวผสมพันธุ์รอบไหมครับพี่
ผสมยังครับ
สมโนเบิลครับผม
แม่สาวผสมโนเบิลผ่านหนึ่งรอบ
ครับ
ความสูงครับ
150บวกครับผม
ความสูงอยู่150พี่น้องอยากได้นะครับเด้อโทรมาครับราคาครับ
35,000ครับพี่
35,000ต่อรองได้
ราคาเหนือเลย
35,000ต่อรองได้สวยๆงามสิครับต่อรองได้ส่งฟรีภาคอีสาน
แม่นครับ
ไม่ต้องมีมัดจำครับภาคอีสานไม่ต้องมัดจำด้วยครับเด้อ
ครับ
แต่ว่าภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกครับขอมัดจำ
บางคนก็สร้างเหรียญสร้างหัวไหมพี่
เออ เพราะว่าเฮากัน การผิดพลาดแล้วก็ โอกาสคนอื่นที่สั่งบางคนสั่งเราบ่เอาก็มีเด้อครับพี่น้องเด้อภาคอื่นไกลๆอ่ะ
ครับ แม่นครับ
เฮาหารถแล้วก็ ยกเลิกจังซี่นะครับก็เลยมันก็เสียโอกาสผู้เพิ่นสิเอาเนาะพี่น้องเนาะ
ยกเลิกครับ
เข้าใจตามนี้นะครับเนาะ นี่ครับงามสวยข้อเล็บขาครับดี น้ำเต้นน้ำล่างดี งามครับเชิดนกโอ้สวยเลยแม่นี่ นี่ครับแม่นี่ครับพลาดนะครับเด้อเอารถสิไปส่งเราเพิ่นบ่รับ
แม่นครับ
แต่ว่าอยู่ไกลเนื่องจากเข้าบ่ได้มัดจำมันก็เสียมันก็โทรมาหลายคนไหมครับอ่ะผู้ใดที่พลาดคลิปก่อนโทรมาเลยครับเด้อนี่คือเบอร์ที่หนึ่งครับ เบอร์ที่สองครับหนังอยู่หนังย่นหนังยับ <laughs> เป็นพอพันรอๆหนาๆตันๆ
กำลัง
ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูกไอ้ของช็อกโกแลตครับผม
ลูกไส้ช็อกโกแลตอายุครับ
อายุ17เดือนครับผม
ความสูงครับ
ความสูงกันแล้ว104ครับผม
อ่ะ มาเบิ่งความหนาความย่นของเพิ่นนะครับเด้อพุ่นอ่ะปื๊ดคอแข้งขาเล็บพี่น้อง
แบบ ยับแห้งครับเบิ่งผม
ไข่หำใหญ่ปลายไข่หำดำ
หนังมัน
องศาหนังนี่ย่นๆเลยพี่น้องเอ้า
ครับโยนแห้ง
อายุนี่น้อยอยู่ เปิดไว้หลายเลยครับ
กำลังหัด ตัวนี้ผมคิดว่า ตัวนี้เปิดไป35ครับผมราคาเนื้อเลย
35,000ครับต่อรองนี่คือเก่า อยากได้โทรมาสั่งจองเลยครับนี่
ครับ เฉียงเป็นแมวครับพี่
ส่งฟรีภาคอีสานไม่ต้องมีมัดจำครับ
ครับ
งัวหอดคอกหอดแคครับ จังค่อยจ่ายเงิน
แม่นครับเบิ่ง
นี่
โยนแห้งอีหลีพี่ตัวนี้
อู้ หนัง อยู่ปูดเนาะ
ครับ
สีนี่แดงช้ำๆ
กระดูกใจแห้งครับงวดตัวนี้
เป็นได้พี่น้องมักบ่ มักกันโทรมาเบอร์นี้แหละครับต่อรองได้เด้อครับเด้อ
ครับ
ต่อรองได้ทุกภาคครับ ส่งให้ได้ทุกภาคนะครับเนาะ
ครับ
ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็ส่งให้ได้ครับแต่ว่า ขอติดมัดจำแน่นิดหน่อยเนาะ
ครับ
ตัวละ1,000 2,000ก็ว่ากันไปครับเดี๋ยวจะโทรมาเด้อพี่น้องเด้อแต่ภาคอีสานเฮาครับบ่ให้มัดจำนะครับเนาะเพราะมันบ่ไกล
ครับ ที่มันเป็นดังๆนี่ห้อยน้ำเด้อพี่เด้อ
ห้อยฝนครับ ห้อยถึกฝน
ครับ
นี่ครับฝน กสิตกมีอยู่นี่ เลยฝ่าจักหน่อยเนาะ
แต่ว่ารับประกันว่าตัวนี้โอ้สุดยอดครับ
ไหนดีครับมาเบิ่งตัวจริงได้เนาะ
ครับ
เบอร์ที่3ครับ ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกของไอ้ KF31 ครับผม
ลูกไส้ KF31 ดอกตั้งโจโก้ครับตัวนี้ก็ได้ส่งแล้วด้วยครับเด้อนี่สองตัวนี่
แม่นครับตัวนี้
ถ้าเจ้าเอาแล้วแต่ว่า เพิ่นบ่เอา
ครับยกเลิกไหมครับ
เพิ่นยกเลิกกลางคัน นี่ครับก็เลยส่งทางไกลครับก็เลยสิขอมัดจำบัตร
ครับ
เพื่อบ่เป็นการเสีย โอกาสของคนอื่น โทรมาหลายครับสองตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้เปิดราคาแรงเลยครับเบอร์ที่3
เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ผมเปิด37เนาะ
เดี๋ยวนี้เลยครับ
เอานี่ผมแบบ เปิดแบบอ้าว32ครับผม
32
ครับ
32ต่อรองได้ปะ
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้อีกครับ เฉพาะภาคอีสานครับบ่มีมัดจำครับ
ครับ
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็เก็บครับ
ครับ
เก็บมา อ้าวราคานี่ต่อรองได้คือเก่าด้วยครับเด้อ32,000ต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
แต่ว่ารับประกันสีนี่แดงแป๊ดเลยครับ มันฝนจะตกก็ซื้อมันเลย
งามครับงามอ้าวนี่คือเบอร์ที่3เนาะ
ครับ
ต่อมาเลยครับนอกนี่ตั้งโจโก้ครับ นอกปานภูเขา
ครับ
ตาตรงเลี้ยวองศาดีไข่หำดำไข่หำเสมอซ้ำครับขาหลังนี่ใหญ่ ไข่โอ้ใหญ่เลยครับเด้อ เอกสารมีให้เนาะ
ครับแต่ว่าต้นนั้นนี่เจ้าเนื้อต้นนั้น
นี่ด้วยครับ เบอร์ต่อมาครับเบอร์ที่4ครับบัตรเนี่ย
ครับ
เบอร์ที่4พ่อพันธุ์น้อยๆครับ
ลูกฮิวโก้ครับผม
ลูกไส้ฮิวโก้จากเดือน
อายุ 7 เดือนครับ
ฮิวโก้อายุ7 เดือนความสูงก็สิประมาณ
สูง 125 125ครับ
25ราคาครับ
ถือครับผม15,500ครับ
15,500ครับเอาเงื่อนไขตามที่บอกมาด้วยครับเด้อ ส่งเขาท่าได้เนาะ
ทรงงามครับงวดตัวนี้
มึงนอกตั้งครับพี่น้อง
ทรงงามทรงงาม
ขาหนาโอ้สูง ตรงดี
ครับ
ถ่ายงามครับงาม สีฉ่ำครับมือนี้ แต่ว่าบแดดคอสักจึก นี่
ลูกไง
นี่เบอร์ที่4 1 2 3 4เหมาเลยก็ได้ครับ
ครับ ฝนก็ตกแล้ววันนี้ <laughs> มืดมาละ
ตกช่วงไหนเขาก็เศร้าช่วงนั้น
ครับ
เศร้าตกเขาก็ทายก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับ เอา
ต่อมาครับเป็นเบอร์ที่5เนาะ
ครับเดี๋ยวจัดให้ของถือครับตัวนี้
เอาบานนี้จะเป็นเพศแม่เพศเมียครับเบอร์ที่5ครับเป็นงัวสาวอายุจักเดือนครับ
ครับ ขนาดจะประมาณ10 เดือน10 เดือนนี่แหละพี่
10 เดือน
ครับเอาแบบเดี๋ยว เปิดถือให้ครับ
ออกสีเหลืองๆเม็ดเข่า
ครับ
หางมีคนๆงอๆจักหน่อยนะครับเด้อนี่หางมันนี่
ครับ ตะกอนงวดตัวนี้งามงามเลยพี่
คอเรียบก็สวยด้วยนี่แต่ว่าใส่ได้เนาะ
ครับ
ราคาครับ
9,000ครับ
เบอร์ที่5
ครับ 9,000
เพศเมีย
ตัวแม่
ราคาครับ
9,000
9,000
ครับ 9,000
อ้าว 9,000 9,000ได้พี่น้องเด้อ ต่อรองได้อีกนินี่
ครับ
ต้องส่งให้ได้ที่ภาคอีสานที่เก่าเนาะ
ครับ
เงียถ้าคุณครับ
ตะกอนงวดตัวนี้งามงามเลยพี่
บัดนี้มันคือจอย คือบวนคือเก่า
เพิ่นเจ้าของเพิ่นอู้เลี้ยงบ่คือครับผมเลยไปซื้อคืนมา
อ๋อตะกี้อยู่น้ำเฮา
ครับนี่ครับขายเพิ่นเบิดแล้วนี่
อ๋อขายไป
บ่แม่นตัวนี้
นี่ซื้อขึ้นมาอีก
แม่นครับ
อ๋อตะกี้อ้วนหนางาม เดี๋ยวนี้จอย กับว่าถึงกับว่าจอยคักด้วยครับเอาผู้ใดไปเลี้ยงอ้วนขึ้นนี่กำไรเลยเนาะ
แม่นเอามาขายคืนผมก็ได้ถ้าอ้วน
ไปรับสิขึ้นด้วยครับเด้อนี่
แม่น
ทางฟาร์ม ไปรับสิขึ้น เบอร์ที่6ครับ เบอร์ที่6นี่ หนาหนาตันตันแดงแดงซ้ำๆครับเบอร์ที่6นี่ ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับผม
ลูกไส้ช็อกสาวช็อกโกแลต
ครับตัวแม่
ถือฝนแห่งคำแห่งกำคัก ถ่ายตูนุ่นสวด
ครับ
จักเดือนครับ
ตัวนี้ก็อายุประมาณ8 เดือนครับพี่
8 เดือนความสูงครับ
ความสูงก็จะ125นี่ครับผม
125ด้วยครับเด้อแม่นี่แม่เบอร์ที่6นี่อู้งามแดงคักเนาะ
ครับ
ปืนมักสีราคาครับ
นะ 15,000ครับพี่เอ้า
อ่ะ15,000นี่เป็นได้พี่น้องมา15,000ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ถ้าเอาเนี่ยเดี๋ยว3ตัวนี่มีเดี๋ยวมีโป
เอา3ตัวเบอร์ที่5เบอร์ที่6เบอร์ที่7เดี๋ยวเขาว่ากัน
ครับ ครับ นี่ตัวนี้ก็บ่ได้กี่หลายพี่ สูง130เลยแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยง
ขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงแต่ว่าก็บ่ได้จอยดิ
ครับ แตอนก่อนนี่ต้นสีซื้อไปแบบนี้เลยครับนี่
ตอนซื้อไปแบบนี้
แมน
ตอนไปซื้อขึ้นมาแบบนี้
<laughs>
<laughs> ต่อมาครับเบอร์ที่7
ที่7
เบอร์ที่7เอาไล่เบอร์ที่6ไปครับเบอร์ที่7เป็นว่าจักเดือนครับ
เดี๋ยวก่อนไล่ก่อนนะ
โอ
นิ้ว
เขาแต่งตัวนี่สวย แง่ด่างตัวแดงๆไปคุณครับแง่ไปครับแง่เอา
ตื่นนั่น
เอามานี่ เบอร์ที่7ครับ เบอร์สำนีก่อนครับเบอร์ที่7ลูกพ่อได้ครับเบอร์ที่7
ตัวนี้เป็นลูก KF31 ครับผม
นั่นมันงาม ลูกสาวเคฟ31อายุครับ
อายุ8 เดือนครับผม
อายุ8 เดือน ความสูง
แม่ ความสูงก็จะ130ครับพี่
ประมาณ130นี่ครับ
แม่ครับเป็นหัวโหลนธรรมชาติเด้
เมียเพิ่นนะ
ครับใหญ่พร้อม ครับ
เขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ครับเปิดเอา13,000ครับพี่
นี่ครับเป็นน้อง13,000นะครับเนาะ13,000เบอร์ที่7 ด้วยครับเด้อ
ครับแตก่อนตัวนี้ก็งามงามเห็นครับผมเอาขอกมันมายกขอกมันมาครับ
อันนี้ตะกี้เป็นงัวเฮ้าหมด
แม่ครับ1 2 3แล้วก็ไอ้แม่ลูกนี่แม่ลูกคมนี่
ไปซื้อขึ้นมาใหม่
แม่นครับ
มาขายอีก
แม่นครับ
ตะกี้ไม่ได้ล้วนสิ
โอ้ ครับไม่แต่งามครับ
อ่ะพี่น้อง3เบอร์เด้อ เบอร์ที่5เบอร์ที่6ที่7คันเอา3ตัวลดได้หลาย
หลายครับ
3ตัวเนาะเป็นผิดเบี้ยทั้งหมดเนาะ อ๋อพี่น้องสนใจทักมาพูดคุยเบ้าจ้ากันได้ครับต่อรองกันได้ทุกอย่างทุกอย่างแหละครับพี่น้อง
ถ้าเอา 3ต้นนี่ครับ ตัวนี้เอา 7,000
ตัวนี้7,000
เอา3ตัวได้
ตัวนี้
ตัวนี้ 13,500
ตัวนี้10,000 13,500ตัวนั้นเด้
11,000
11,000 14,000 24,000บวก7 21,500
ครับ แมน
อ๋อนี่ครับรถเราได้เห็นป่ะ
แมนครับ
นี่คือเอา3ตัวเนาะ เดี๋ยวรถหลายเนาะ ต่อไปเบอร์ที่8เบอร์ที่8 แม่บักนี่
ครับ ตัวนี้หูพี่นี่อันนี้งัวผมเหมือนกัน
ฮะ
อันนี้ก็งัวผมครับที่ผมขายไปเพิ่นอ่ะ
โอ้ตะกี้ขายไปจากหมื่น ตัวนี้
45,000 บาท
ตะกี้ขายไป40,000
45,000 บาท
โอ้บัดนี้เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็น่าจะปีนิดๆเนี่ยพี่
ปีนิด
ครับ
ความสูงเดีย
ความสูงก็จะ135 หรือ37ไปแล้วครับพี่
เพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นคำว่าสาย SK ไหมครับผม
แดงฉ่ำดีเนาะสูงหลายไปเลยก่อน
น่าจะ135ถึง137 ละพี่
ประมาณนี้โอ้บัดนี้เดี๋ยวนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่
เอาหมื่น
เบอร์ที่8
19,000
เดี๋ยวนี้ ที่กี่ขายไป40,000
แล้วคอมเมนต์ว่า
แม่นบ่
เอา19,900พี่
19,900ครับแม่นี่ ตะกี้ขายไป40,000ตะกี้มันหนาตันบักไงเนาะ
อู้หนาแห้ง
โอ้เอา พี่น้อง
นี่ครับผมเปิดให้เบิ้งก็ได้ครับนี่
ไปรับคืนมาด้วยครับเด้อตัวนี้ นี่รับคืนมา
นี่ครับ
ไปเบิ่งภาพ
ตะกี้ครับที่ขายไปนี่
ไปเบิ่ง ปานหมูตัน
นี่ครับ มาต้นนี้เลยครับนี่เบิ้ง
นี่ตัวเดียวกัน
ครับเบิ้งหนาก็ได้ครับนี่
ตัวเดียวกัน
แมน
จาก40,000
40,000ถา
จาก45,000
ครับเบิ้งนี่ครับต้นนี้แหละ
เหลือ 19,000
19,900
แหมพี่น้องเอาไปคุณแม่พี่น้อง
เอาไงครับต้นนี้ถ้าอ้วนมากผมรับซื้อขึ้น20,000กว่า
เอา
ผมรับถ้าอ้วนมากผมรับซื้อขึ้น25,000ขึ้นเลยครับ
แต่ว่า ขันพี่น้องได้ไปขันขุนอ้วนเนาะ
ครับแต่ว่าต้นนี้มันก็บ่ได้จอยได้พี่
บริจอยแต่มันบ่ซ้ำเก่า
ครับ แม่นบ่ซ้ำเก่าครับ
มันบ่วนซ้ำเก่า
แม่นครับ
เป็นตาไปเป็นแม่พันธุ์ครับง้อพุ่มๆสิครับหัวจินๆกันนี่บาบันหัวจินนี่ ราคานี่ถือว่าสวยเนาะ
โอ้ผมเสียดายงัวพี่ตัวตะกี้ผมขายแม่ลูกตัวนี้ไปก็50,000ครับ
โอ้ เอา อยู่ที่กำลังเลี้ยงคนแล้วเนาะเห็นบ่
แม่นครับแม่นแม่น
ต่อมาครับบัดนี้เบอร์ที่9เนาะ
ครับ
เบอร์ที่9นี่ออกสีชาๆเบอร์นี้งวดก่อนก็เห็นแล้วบ่
แม่นครับ
คลิปก่อนนี่แล้ว
ที่เปิด24,000เดี๋ยวคลิปนี้แหละครับตัวนี้ก็รุ่นมัดจำครับ
ตัวนี้ก็ลุ้นมันจำเพื่อกันนี่พี่น้อง
แม่นครับแม่น
คือว่าสั่งแล้วเพิ่นมีอุบัติเหตุ
แม่นครับ
ทางบ้านเพิ่น
มาเป็นเสียครับ
อยากเพิ่นเสียก็บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ครับบ่ว่าครับบ่ว่าเคสจังซี่บ่ว่าครับ
บ่ว่ากัน ก็เห็นใจกันอยู่เนาะเห็นใจกันเอาเคสแบบนี้บ่เป็นหยัง
ครับเคสจังซี่บ่ว่า เพราะมันบ่ฮู้ว่าจะเสียบ่ได้เนาะ
การเสียนี่มันบ่ฮู้
ครับ
ว่าสิยามใดล่ะ
มันบอกล่วงหน้าบ่ได้
บอกล่วงหน้าบ่ได้
ครับ
ก็บ่เป็นหยังเด้อบ่ได้ว่ากันเนาะครับเนาะเอาคลิปนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ครับ เอา19,900
19,900
จากแล้วก่อน24,000 25,000ครับเบิ่งในคลิปเก่าก็ได้
เหลือ 19,000เป็นไงพี่น้องเด็ดบ่
19,900 สูง 140บวกครับผม
เบิ่ง สูง140
ครับอายุ15-16 เดือน
อายุ15 16 โอ้พี่น้อง
ครับ
คลิปนี้บ่ควรพลาดครับ
ยกคู่นี่ครับพิเศษ
ลดได้อีก
พิเศษครับผม
เบอร์8กับเบอร์9
ถ้ายกคู่พิเศษ
ถ้ายกครู
พิเศษ
ให้ราคาถึงกว่านี้อีก
แน่นอนครับผม
อ้าวเด็ดๆเลยครับเด้อเอาเฝ้าสั่งมาเลยครับเด้อแต่ว่า มีมัดจำด้วยครับภาคอื่น
แต่เอาหาโต้นี่ครับให้มีพิเศษเขาเก่าบ่เนี่ยเอา
1เบอร์5 6 7 8 9คันเอา ลดได้บักหลาย
ครับ
โอ้เด็ดครับคลิปนี้โอ้เด็ดอีหลีเลยคลิปนี้เนาะ จัดตัวให้พี่น้องเด็ดๆเลยเนาะ เบอร์ที่10ครับบัดนี้
คุณครับฟังพูด
ตัวนี้บ่แม่นติ
บ่แม่ครับอันนี้งัว
อ่ะ มาเบิ่งครับ เบอร์ที่10เป็นแม่สาวแม่บักไงเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง <laughs> อู้ท้อง บันทายหนาลูกพ่อได้แล้วครับนี่
ตัวนี้บ่รู้ไหมพี่
โอ้พ่อ
บ่หูพอ
ท่านทงท่านท้องไป
บ่ไอ้ตัวนี้เป็นทับโตมาไหมครับ
ท้องแล้วติ
บ่เป็นทับโตมา
โอ้ทับโตบ้านได้ท้อง เป็นงัวสาวทองแรกให้แม่ทองเนาะ
ครับ
ให้แม่ทองติดทองแรกครับแต่บ้านทองเด้อพี่น้องบ้านรับประกันครับอายุล้านเด้อครับ
ก็น่าจะ เกือบ2 ปีผมน้องพี่ผมว่า
ความสูงครับ
ผมสูงก็น่าจะ143ถึง100นี่ครับ143นี่แหละประมาณนี้แหละ
ราคาครับ
22,000
22,000ต่อรองเลยเนาะ
ครับ
เงื่อนไขคือกันเหมือนเด้อครับเด้อ
ราคาเนื้อก็ได้พี่ตัวนี้
แม่บักใหญ่เนาะสูงนี่105เกือบ เอาสี่หาไม่เห็นเนาะ
ครับ
ความสูงนี่สี่หาเห็นดิครับแม่นี่
ครับ
ราคานี่ไหม เนื้อก็สบายเลยเนาะ
วูดสบายแล้วครับผม
ใหญ่หนา
ครับ ถ้าไปตลาดในเวียดนามแย่งแลนแย่งเลยนี่
แล้วซื้อเลย อันนี้คือเบอร์ที่10เนาะ
ครับ
คุณพี่น้องเมืองไทย เมืองคุณปาด ราคาเนื้อครับขายให้ไปเลี้ยงครับ นี่เบอร์ที่10เนาะ
ครับ อันนี้
ต่อมา
ตัวนี้ชุดแม่ลูกครับแต่ว่าตะกี้ครับนี่ก็รู้คือกันนะพี่นี่
เบอร์11 บ่ ชุดนี่คลิปก่อนพี่น้องเห็นว่านี่
คลิปเสื้อครับหาที่ปิดเลยครับตัวนี้
คลิปเนี่ย
แมนหาที่ปิดเลยครับ
คลิปก่อนท้ายลงไปหาที่ปิด
ครับ
พอดีเกิดอุบัติเหตุเพิ่นธรรมดาเนาะ
ครับ
บ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน อันสูญเสียครับเพิ่นบ่สะดวกรับได้พี่น้อง ปิดไปแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่เอา บัดนี้ เบอร์ที่11เนาะ
ครับ
ชุดแม่ลูกลูกแม่เอา
4 3 เลย4
ซื้อ2กันบ่
3 3 3นั่นตัวหนึ่งครับนั่นน้องมัน
ใช่ โอ้นี่
ครับ
อ๋อชุด ขั้วนี่บ่
ครับ
เอาพี่น้องชุดนี้เบอร์10 11เป็นงัวขั้ว
ครับ
งวดก่อนปิดไปแล้ว
แม่ F1 ลูก F2
แม่ F1 ลูก F2
ครับ
บ้านนี้คลิปนี้เปิดไว้ราคาหลายไหมครับ
เอา40ครับผม
40,000
ครับ
แตะก่อนถ้าเปิดเท่าไหร่ก่อน
40,000หาบ่
แตะก่อนน่ะ
ครับ
คลิปนี้เปิด 40,000
ครับ 40,000แมนแต่ว่านิดน้อยตัวนี้
ก็ต่อรองได้คือเก่า
ซื้อ3ได้4ครับผม
แม่ท้องจักเดือนครับ
แม่จะเขาซี่ครับเบิ่งในอึงดึงอยู่นั่น
แม่ท้องเขา4 เดือนก็พอได้
ครับช็อกโกแลตครับผม
แม่ท้องกับช็อกโกแลตสีขาว4
ครับ
เดือนแม่นี่สูง140บวกเนาะ
40บวกครับผม
วันนี้ลูกสาวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่
ก็น่าจะปีนิดๆแล้วพี่คิดว่า
ปีกว่าๆความสูง140ชน
ครับ ครับ
นี่นะครับเด้อวันนี้ตัวสุดท้ายนี่
7 เดือนครับผม 7จะแม่ครับ
7 เดือน แม่ท้องอีก4 เดือน
ครับ
เอา
ฝนกับตกซะเนี่ยเอ้า
ซื้อ3ได้4เอาต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับ
แต่ว่าภาคอื่นมัดจำเด้อครับเด้อแม่นี่ก็หลุดมัดจำคือกัน
ครับ
นี่อ้าวเด็ดเด้อครับเด็ดเลย นี่คือเบอร์ที่11เนาะ
ครับ
งัวขั้ว3ตัว
แม่นครับผม
เด็ดเด็ดครับ ต่อมาเบอร์ที่12
ครับ
เป็นงัวผูตัวนี้กะเป็นงัวเจ้าของขายไป
งัวจะของ <laughs> ขายไปตะกี้ตัวเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้ครับ นี่เด็กงัวผมนี่1 2 3 4 5ครับ
ขายไปให้เพิ่น
30,000
ตะกี้ขายไป 30,000 ตะกี้อ้วนนั่นบ่
คิดว่าครับ30,000ครับหนาตึกเลยพี่
โอ้ครับมื้อนี้มีแต่งัวเก่าเจ้าของไปซื้อขึ้นมาหมด
30,000 เบิ่ง คือเบิ่งงัวกระดูกแข้งขามันใหญ่เด้
คือน้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ถึง
อู้เพิ่นเลี้ยงแบบ
เพิ่นเลี้ยงบ่ถึงเลยไปซื้อขึ้นมา
เอาบ่อยากบอกครับ แม่นแม่น
เดี๋ยวนี้ปล่อยเท่าใดครับนี่ตัวนี้
11,000ครับผม
จาก 30,000
ครับถ้าอ้วนมากผมรับซื้อขึ้นนึกเอาตัวนี้
คันว่ารับซื้อขึ้นที่เก่าโอ้เด็ดๆเลยครับเจ้านี่
ครับ
เอดีฟาร์มบ่ต้องห่วงครับ
สูง135เลยพี่นะ
ตัว 35จักปีแล้วตัวนี้
ครับ กันตอนผมขายไปเพิ่นนะอายุมัน8-9 เดือน
เออ
ตอนนี้ก็น่าจะมัน
ปีแล้วล่ะ
ครับปีละ
ปีกว่าแล้วเนาะ
ปีน่าจะปีนิดๆอ่ะ
เหลืออยู่ตะกี้ 30,000 เดี๋ยวนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ก่อน
11,000
11,000 ต่อรองอีก
ครับ
โอ้พี่น้อง 11,000 ต่อรองอีก
อ้วนมากผมรับซื้อขึ้นครับนี่
อ่ะเอาปวนมารับซื้อขึ้นนะครับเด้อตัวนี้
ถ้าอ้วนขึ้นจังก่อนผมซื้อ20,000เลยแหละ20,000ได้แหละผมซื้อ
โอ้จากราคา 30,000 เหลืออยู่หมื่นกว่า
ครับ
มันก็อยู่กับการเลี้ยงเนาะ
แมนครับ
เอาครับผู้ใดเสียก็เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อด้วยครับเด้อ มีกำไรแน่นอนแหละครับเนี่ย
ก่อน ตอนออกนี่ไง
น่าสนตัวนี้เนาะกับชุดสามแม่ลูกนี่เนาะน่าสน
ครับ
เอาเบอร์ต่อมาครับฝนกระตกเด้อพี่น้องเด้อ ทายท่ามกลางบรรยากาศฝนตกจากกำลังสิลิ้นจากไม้พอดีพอดีครับ เอาชุดแม่ลูกโอ้ยลูกเต้นขามไปตั้งคุณครับขาคองเสียเขา คุณนะครับเนี่ยเล่นกายกรรมครับ เอาทั้งเขาเหยียบค้อนมาเนี่ยเอามาได้บ่ ลูกขึ้นได้ครับ เป็นแม่ลูกลูกแม่มั้ครับตัวนี้
ลูกภูครับผม
เป็นแม่ลูกลูกผูพุ่นนะครับลูกอยู่น้ำมูพุ่นน่ะบ่มาหาแม่เด้
ครับ
พุ่นน่ะคนนี้มาหมนมาปากลาหมนมา ไรมาครับไรมา ฝนตกได้พี่น้องก็สิฟ้าวนี่ ฝนกำลังมาแห้งครับบึมบึมมาพุ่นแลกาตานมาครับนี่ฝนทางสตึกบุรีรัมย์กำลังมากำลังตกดีครับ ผมก็กั้งห่มอยู่นะครับเนาะผมปิดคลิปทางลูกจะเข้านะครับเนาะนี่ มาแล้วครับมาแล้ว แม่ลูกลูกผูครับเบอร์สุดท้ายเห็นปะ
ครับ
ลูกเด็กจักเดือนแล้วครับนี่
ลูกได้อายุ2 เดือนครับผม
2 เดือน ลูกตัวที่เด็กเพิ่นครับ
ตัวแรกครับผม
ลูกตัวแรกลูกก็สิสูงมาว่าแต่ว่าลูกนอกดีเด้เนาะ
ครับ
ให้หนาโอ้หนาหนารอได้ลูกไหม แต่ว่าสิตกน้ำเลี้ยงเด้อครับเด้อชุดเนี่ยแม่ก็สิจอยจักหน่อยเนาะลูกกับบ่อ้วนปานใด แม่นี่สูงหลายปานใดครับแม่
140บวกครับผม
140บวกโอ้นมดี
ครับ
ตกน้ำเลี้ยงครับงวดชุดนี้ตกน้ำเลี้ยง ผู้ใดได้ไปขุนอ้วนขึ้นมานี่กำไรเลย
แม่นครับ
ราคาเด้ครับเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
13,000ครับพี่
13,000
ครับ
อ๋อครับเป็นเรื่องอ้วนนี่ 20,000 กว่าเด้เนาะ
แม่นครับ
อ้วนขึ้นมานี่ 29,000 สบายสบายได้เลยครับเด้อนี่ชุดนี้
แม่กันใหญ่เลยพี่
แม่สูง104เท่าไหร่เนาะ
40ขึ้นนะครับ43ผลไป
เอา43ขึ้นเนาะแต่ว่าคันอ้วนนี่45อยู่เด้
ครับ
นี่ครับแม่นี่จ้อยเด้อครับเด้ออ้วนขึ้นมานี่กำไรเลยผมว่า
โครงสร้างมันดีไหม
นี่ลูกซ้ายเพิ่นนี่ลูกแรกเพิ่นเด้ เลี่ยมโตเนื้อหนังดีแต่ว่าเสียที่แต่จอยเนาะ นี่ มันตื่นจ้องผมครับ ผมกั้งฮ่มนะครับพี่น้อง ผมกั้งฮ่มท้ายด้วยครับ เพราะว่าฝนตกแฮงเติบ
ฝนตกแฮง
นี่ครับนี่ เอา มื้อนี้มีส่ำนี้เนาะ
ครับผม
ฝนตกครับ พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับ อยากได้โทรมาได้ครับเด้อ มื้อนี้งัวของเอดีฟาร์มนี่ราคาถืกอีหลีครับ จัดโปรให้พิเศษเลย ผู้ใดเอาไปสองตัวสามตัวแฮงลดได้หลายเนาะเพราะว่างัวรอบก่อนเขาเจ้าสั่งไปเกือบหมด
ครับ
แต่ว่าหลุดมัดจำหมดทุกตัว
แม่นครับผม
บางคนก็ญาติเสีย บางคนก็บ่พร้อม
แม่นครับ
บางคนก็อันนั้นอันนี้เนาะ เอา บ่ว่ากันครับ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ พี่น้องครับ โปรดก่อนพลาดด้วยครับเด้อ วันนี้ลดราคาให้พิเศษ มีโปรให้พิเศษอีก เอา พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมอนันต์ ทัวร์ เอดีฟาร์ม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ